ดิฉันนางบุญรื่น ศรีธเรศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์ พรรคเพื่อไทย ดิฉันขอแปรยติ ปรับลดงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงสาธารณสุข ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเงินประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท ท่านประธานคะ กระทรวงสาธารณสุข เป็นกระทรวงที่ทำหน้าที่หลักดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สุขภาพดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อันเป็นอันว่าสุภาพสุขภาพดีคุณภาพชีวิตที่ดี ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศขึ้นอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขทั้งนั้นค่ะ ยิ่งปัจจุบันทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศ ต้องมาต่อสู้กับโรคร้าย โคโรนา หนึ่งเก้านี่แหละค่ะ ไม่ใช่มีแต่ประเทศไทยทั้งทั่วโลกก็ต่อสู้กับโรคนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เราไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ โรคนี้ จะไปจากพวกเรา ต่อสู้ไปเรื่อยๆ ความจริงดิฉันไม่อยากตัดหรอกนะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ งบประมาณกระทรวงสาธารณสุข น่าจะได้เป็นแสนล้าน ในสภาพการของประเทศเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ดิฉันจะต้อง ตัดทำไม ตัดเพื่อไปช่วย ทุ่มลงในการจะซื้อวัคซีนนะคะ ให้เพียงพอกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เดี๋ยวนี้ วัคซีนไม่พอที่จะฉีดให้กับพี่น้องประชาชน ผู้ที่ไปสัมผู้ที่ไม่ได้ไปสัมผัสกับพี่น้องประชาชน ไม่ทราบหรอกนะคะว่าเขาเจ็บปวดขนาดไหนถึงวันนี้นะคะ ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ดิฉันเห็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมทีมงานทำงานอย่างไม่มีวันที่จะเหน็ดเหนื่อยนะคะ กลางวันกลางคืน และวันนี้ก็ทำอีกนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ได้ไปไหน และการแบ่งวัคซีน ออกไป ทุกอำเภอ ได้อำเภอละน้อยนิด นะคะ ดิฉันคิดว่าโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศคงจะเป็นแบบเดียวกัน แพทย์หมอคงจะทำงานหนัก เหมือนกันทุกโรงพยาบาล เพราะฉะนั้น ปรับลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดิฉัน อยากจะให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดสรรงบประมาณกระทรวงสาธารณสุขนะคะ มีแพทย์มีหมอมีประสบการณ์อย่างมากมายในการที่จะจัดสรรจัดสรรงบประมาณให้เข้ากับภาวะเหตุการณ์บ้านเมืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทุกกลุ่ม กรมโรคติดต่อกรมสุขภาพจิตกรมอะไรก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้งนั้นนะคะ แต่การจัดสรรงบงบประมาณท่านจะต้องดูว่า จัดยังไง จึงจะเข้ากับเหตุการณ์สู้กับโรคในปัจจุบัน นะคะดิฉันคิดว่า ทุกโรงพยาบาลจะ รอคอยการจัดสรรงบประมาณ จัดสรรวัคซีน ที่จะไปฉีด ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดของตัวเองที่จะรับผิดชอบนะคะดิฉันออกไปพื้นที่แม้แต่ครูในโรงเรียน ซึ่งใช้เป็นศูนย์กักกันแหล่งพักคอยนะคะเขาก็ไม่ได้ทิ้งประชาชนร่วมกับกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชน ไม่ห่างไกลจากไม่ห่างไกลจากการกระทำงานของหมอเลยนะคะ เขาคลุกคลีเท่ากับ ประชาชนในระดับหน้าบุคลากรในระดับแนวหน้านะคะ เขาบ่นเขาอยากฉีดวัคซีน แต่ หกสิบปี และเจ็ด โรคเสี่ยงยังไม่หมดเลย นะคะ ดิฉันได้ทราบข่าวว่า ท่านผอ.โรงพยาบาลกาฬสินธุ์จะออกไปฉีดทุกตำบลแล้วล่ะนะคะ ซึ่งกทม.ก็ก็ทำอย่างนั้นดิฉันคิดว่าเป็นการดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันอยากฝาก ฝากกระทรวงสาธารณสุขฝากรัฐบาล ฝากที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดสรร วัคซีน ส่งไปให้เขาเถอะค่ะ ตาม สัดส่วนที่เขาจะได้ แต่ปรากฏว่าในแต่ละจังหวัดขาดทั้งนั้นเลยนะคะส่งไม่ทันการฉีดก็หยุดชะงัก พี่น้องประชาชนก็ หงอย ไม่สบายใจ ว่าตัวเองจะได้ฉีดไหม นะคะ ผู้สูงอายุยังไม่หมด กลุ่มโรคเสี่ยงยังไม่หมด แล้วก็กลุ่มบุคคลธรรมดาอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีเนี่ย คอยเป็นเวลานาน ปีกว่าๆแล้วค่ะเกือบจะสองปีที่เขารอคอยตรงนี้ให้โอกาสกับกลุ่มเสี่ยง ทุกกลุ่มนะคะเพราะฉะนั้น ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดสรรวัคซีนดิฉันคิดว่าส่งไปให้เขาเถอะค่ะทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศไทยอย่าให้หมอเขาทำงานต้องหยุดชะงักเลยนะคะเขารอคอย ด้วยความคาดหวังที่สูงมากจากรัฐบาลชุดนี้แล้วก็ฝากกรรมาธิการงบประมาณนะคะ ถ้าปรับเปลี่ยนได้ ก็ขอให้ คิดถึงตรงนี้แหละนะคะคิดถึงพี่น้องประชาชนว่าจะมีโอกาสได้ฉีดวัคซีนบ้างไหมนะคะไม่ใช่ว่าแต่หกสิบปีแล้วก็ในกลุ่มเสี่ยง กลุ่มที่นอกเหนือจากนี้ไม่มีเป็นจำนวนมากนะคะ ที่ยังไม่ได้รับบริการอันนี้แหละดิฉันเป็นห่วงมาก บาง บางครั้งอะไปบางวันไปเยี่ยมครูในโรงเรียนร้องไห้น้ำตาคลออยากฉีดวัคซีนไม่รู้จะติดเชื้อเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าคลุกคลีอยู่กับกลุ่มเสี่ยงคลุกคลีอยู่กับ ศูนย์พักคอย คือทิ้งกันไม่ได้ระหว่างครูกับพี่น้องประชาชนกับกรรมการหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นอยากฝากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลนะคะ ได้โปรด ใส่ใจ แล้วก็ ใช้ความรวดเร็วสั่งการ ส่งวัคซีนไปให้เขา อย่าให้หมอได้ ขาดตอนในการฉีดค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ